วันพุธที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ดร.วัฒนพงษ์ ชิตทรงสวัสดิ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดโครงการ ลดโรค ลดเสี่ยง ลดภาวะแทรกซ้อนโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ประชาชนในเขตบริการศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายนพคุณเขตคาม รองประธานสภาเทศบาล ว่าที่ร้อยโทอนันต์เมาะราศี รองปลัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด นางเพ็ญลดาภารัง ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม หัวหน้าฝ่ายหัวหน้างาน อาสาสมัครสาธารณสุขชุมชน และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ร่วมโครงการในครั้งนี้ เพื่อให้ความรู้และตระหนักในการดูแลสุขภาพ และเข้ารับการคัดกรองภาวะสุขภาพ รวมทั้งมีทักษะในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่เหมาะสม จนสามารถดูแลตนเอง ครอบครัว และชุมชนได้ ณ ศูนย์สาธารณสุขมูลฐาน ชุมชน บขส เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด